เรื่องราวของเด็กชายวัยสิบสามที่อยากจะโตเป็นหนุ่มไวๆจนกระทั่งเขานั้นลองอธิษฐานกับตู้ขอพรและได้พบว่าเมื่อตัวเองตื่นมาอีกทีเนี่ยก็กลายเป็นผู้ใหญ่วัยสามสิบซึ่งแทนที่เขานั้นจะดีใจกลับรู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดและก็ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยเขาจะกลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมได้หรือไม่ในภาพยนตร์เรื่อง Big อยากโตก็ได้โต แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับจอร์จเด็กชายวัยสิบสามปีที่ชอบเล่นวิดีโอเกมเป็นชีวิตจิตใจและเขานั้นก็มีเพื่อนสนิทที่มีชื่อบิลลี่ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็มีสาวรุ่นพี่มาทักทายเขาจอร์จที่ได้เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เขินหน้าแดงไปหมด และในทุกๆคืนจอร์จกับบิลลี่นั้นก็จะวอเมาส์กันทุกคืนทางทั้งที่บ้านของพวกเขาเนี่ยอยู่โคตรติดกันเลย หลายวันต่อมาพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยก็พาเขามาเล่นที่สวนสนุกแต่เขานั้นก็ไม่กล้าเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวแต่พอมองมาเจอสาวรุ่นพี่เขานั้นก็ใจกล้าขึ้นมาทันทีและจอร์จนั้นก็รีบลัดคิวทำทีไปชวนสาวคุยแต่ที่ไหนได้เธอนั้นมากับหนุ่ม boyfriend ของเธอนั่นเองแถมเขานั้นยังหน้าแตกอีกรอบเพราะส่วนสูงเนี่ยไม่ถึงอีกต่างหากก็เลยไม่สามารถขึ้นไปเล่นในเครื่องนี้ได้ซึ่งจอร์จที่รู้สึกแย่เขานั้นก็เดินมาท้ายงานและได้เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีตู้พ่อมดสำหรับขอพรเขาที่กำลังเซ็งๆเนี่ยก็เลยลองหยอดเหรียญดูและถ้าเหรียญเนี่ยมันเข้าปากพ่อมดได้ก็เท่ากับว่าพ่อมดน่ะรับคำอธิษฐานของเขาซึ่งพอเห็นว่าเหรียญเนี่ยมันเข้าปากไปจอร์จนั้นก็ได้ลองขอพรให้เขาเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่เร็วๆจนมันก็ได้มีการ์ดหล่นลงมาบอกว่าพ่อมดน่ะรับคำขอของเขาเรียบร้อยและพอมองไปรอบๆตู้เขานั้นก็ถึงกับตกใจเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันไม่ได้เสียบปลั๊กจนเขาที่กลัวเนี่ยก็รีบวิ่งกลับบ้านอย่างไว และในคืนนั้นลมนั้นก็พัดมาที่บ้านของเขาอย่างแรงซึ่งพอเช้ามาจอที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำเขานั้นก็แทบช็อกเพราะเห็นว่าตัวเองในกระจกน่ะกลายเป็นผู้ใหญ่วัยสามสิบปีและเขาที่ไม่เชื่อสายตาตัวเองเนี่ยก็คงคิดว่าฝันไปแต่ที่ไหนได้ทุกส่วนในร่างกายเนี่ยมันกลับใหญ่โตขึ้นมาจริงๆซึ่งเขาที่ตกใจมากเนี่ยก็รีบเอาเสื้อผ้าของพ่อมาใส่และย่องเบาออกจากบ้านกลับไปที่สวนสนุกอีกครั้งแต่พอมาถึงคาราวานสวนสนุกเนี่ยมันก็ย้ายไปจัดที่อื่นแล้วและจอร์จที่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยก็เลยตัดสินใจกลับมาหาแม่ที่บ้านซึ่งแม่ที่เห็นคนแปลกหน้าเข้าบ้านเนี่ยก็คิดว่าเขาเป็นขโมยจอร์จเลยรีบอธิบายทุกอย่างให้แม่ฟังแล้วประวัติส่วนตัวของตัวเองมาช่วยยืนยันแต่แม่ที่ฟังนั้นก็ไม่เชื่อหาว่าเขาเนี่ยลักพาตัวลูกชายจนแม่ของเขานั้นก็โทรแจ้งความทันทีซึ่งจอร์จที่กลัวโดนจับเนี่ยก็เลยรีบวิ่งหนีออกมา จากนั้นเขานั้นก็รีบมาที่โรงเรียนเพื่อดักรอเจอกับบิลลี่แต่บิลลี่ที่เห็นเขาเป็นคนแปลกหน้านั้นก็ตกใจและจะร้องไห้จนจอร์จที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อนเชื่อเลยจัดการร้องเพลงประจำแก๊งให้บิลลี่ฟังจนเขานั้นก็คลอเพลงตามและรู้ได้ทันทีว่านี่คือจอร์จจริงๆ ต่อมาหลังจากที่บิลลี่รู้เรื่องทั้งหมดเขานั้นก็ได้เห็นว่าหน้าบ้านของจอร์จเนี่ยมีตำรวจเต็มไปหมดเขาเนี่ยเลยเอาเสื้อผ้ามาให้เพื่อนและแนะนำให้เพื่อนเนี่ยไปอยู่ในเมืองสักวันสองวันเพื่อตามหาตู้ขอพรให้เจอแล้วค่อยกลับบ้านซึ่งจอร์จที่ไม่มีทางเลือกเขานั้นก็เดินทางเข้าเมืองกับเพื่อนและต้องมาหาห้องพักถูกๆนอนชั่วคราวส่วนบิลลี่ที่กลับดึกไม่ได้นั้นก็ต้องกลับบ้านและสัญญาว่าจะรีบมาหาเขาแต่เช้า ซึ่งพอจอร์จต้องอยู่คนเดียวเป็นครั้งแรกเขานั้นก็ได้ยินเสียงข้างห้องทะเลาะกันอย่างแรงซึ่งเขาที่กลัวมากเนี่ยก็รีบล็อกห้องและเอาตู้มากั้นประตูก่อนจะนอนหัวหดร้องไห้เรียกหาแม่ทั้งคืน เช้าวันต่อมาสองเพื่อนรักนั้นก็ออกตามหาตู้ขอพรแต่ว่าไปหากี่ที่ก็ไม่เจอพวกเขาเนี่ยเลยมาขอความช่วยเหลือที่ศูนย์ข้อมูลเพื่อตามหาคาราวานสวนสนุกแต่เจ้าหน้าที่ที่เห็นว่ามันยากเนี่ยเลยขอเวลาประมาณหกสัปดาห์เท่านั้นแหละจอร์จที่ต้องรอเกือบสองเดือนเขานั้นก็เครียดเลยบิลลี่เลยแนะนำว่าระหว่างที่เขารอเนี่ยควรไปหางานทำและพอปิ๊งไอเดียเนี่ยพวกเขาก็รีบไปดูว่าที่ไหนเนี่ยเปิดรับสมัครงานจนได้เห็นว่ามีบริษัทของเล่นเนี่ยต้องการเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์จอร์จที่เก่งคอมอยู่แล้วเนี่ยก็มองว่าเขาเนี่ยพอจะทำได้เลยตัดสินใจแต่งตัวเรียบร้อยมาสมัครงานที่นี่เจ้าหน้าที่ที่เห็นบิลลี่เนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยคือลูกของจอร์จซึ่งทั้งสองที่ได้ยินอย่างนั้นก็ขำเลย และพอเริ่มสัมภาษณ์งานจอร์จนั้นก็โกหกบอกว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์ทำงานมาตั้งสี่ปีและบอกว่าเขาเนี่ยพร้อมจะเริ่มงานได้ทันทีซึ่ง เอช อาร์ ที่เชื่อสิ่งที่เขาพูดนั้นก็รับเขาเข้าทำงานทันทีแต่ในตอนนั้นพนักงานที่ชื่อว่าซูซานเนี่ยก็เข้ามาบ่นที่ลูกน้องของเธอนั้นทำงานไม่ได้เรื่องและจอร์จที่ได้ยินเธอบ่นเขานั้นก็หลุดขำเลย เช้าวันต่อมาในวันเริ่มงานวันแรกของจอร์จเขาเทียเลยนั้นก็ปั่นงานตามคำสั่งอย่างไวจนเพื่อนโต๊ะข้างๆนั้นก็รีบมาทักทายบอกให้เขาเนี่ยทำงานช้าๆหน่อยทำเกินหน้าเกินตาอย่างนี้เนี่ยคนอื่นคงโดนไล่ออกกันพอดีแต่ด้วยความเป็นเด็กของจอร์จเขาที่รีบทำงานเนี่ยก็ซุ่มซ่ามวิ่งไปชนกับเจ้าของบริษัทเต็มๆแต่เจ้านายที่เห็นว่าเขาดูขยันขันแข็งนั้นก็ไม่โกรธแถมยังชนเขาจนพอพนักงานอีกคนนั้นก็ไม่พอใจซึ่งพอนั้นก็ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันแถมเขานั้นยังเป็นแฟนกับซูซานอีกด้วยส่วนเวลาว่างๆจอร์จที่คิดถึงแม่เนี่ยก็เลยตัดสินใจโทรไปที่เบอร์บ้านและบอกกับแม่ว่าลูกชายของเธอเนี่ยอยู่กับเขาและปลอดภัยดีเพราะเขาเนี่ยจะดูแลจอร์จเป็นอย่างดีก่อนจะร้องเพลงที่แม่เคยร้องกล่อมเขาให้ฟังเพื่อให้แม่นั้นเชื่อว่าลูกชายนั้นปลอดภัยจริงๆหนึ่งสัปดาห์ต่อมาจอร์จนั้นก็ได้รับค่าจ้างก้อนแรกในชีวิตเขาที่เห็นเช็คนั้นก็ดีใจเฮลั่นอยู่คนเดียวทางทั้งที่เงินค่าแรงเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นสุดๆจากนั้นเขากับบิลลี่เนี่ยก็เอาเช็คมาขึ้นเงินและพากันไปฉลองซื้อของกินเล่นกันจนหนำใจซึ่งคืนนั้นเขานั้นก็ปวดท้องอย่างหนักก็เลยลองโทรไปหาที่บ้านและโกหกว่าโทรมาสำรวจผู้ใช้ยาหลอกถามกับพ่อว่าเวลาเด็กวัยสิบสามปวดท้องเนี่ยต้องกินยาอะไรและพอได้ยินเสียงพ่อเนี่ยเขานั้นก็คิดถึงแทบขาดใจ ตัดมาที่วันหยุดจอห์นนั้นก็มาที่ร้านของเล่นและไม่สนใจอะไรทั้งนั้นถึงจะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแต่ใจก็ยังเด็กเลยจัดการเล่นสนุกอย่างเต็มที่ซึ่งในตอนนั้นเจ้านายที่เห็นเขาเนี่ยก็เข้ามาทักจอร์จที่ตกใจมากเนี่ยแกเป็นผู้ใหญ่แทบไม่ทันและเจ้านายเนี่ยก็ชวนเขาไปเดินเล่นคุยงานแต่พอจอร์จเห็นว่าเปียโนที่พื้นเนี่ยมันมีเสียงเขาเนี่ยก็รีบวิ่งไปเล่นจนเจ้านายที่เห็นว่าเขาสนุกเนี่ยก็เลยขึ้นไปเล่นด้วยซะงั้นและก็ประสานเพลงกันอย่างสนุกสนานและตั้งแต่วันนั้นมาเจ้านายนั้นก็แต่งตั้งให้จอร์จเนี่ยเป็นรองประธานฝ่ายผลิตของเล่นซึ่งพอที่รู้เรื่องเขานั้นก็ไม่พอใจที่จอร์จเนี่ยมาทำงานได้แค่อาทิตย์เดียวแต่ดันได้เลื่อนขั้นแซงหน้าเขาซะงั้นมาที่บิลลี่เขานั้นก็ได้มาหาจอร์จที่ออฟฟิศและได้เห็นว่าห้องทำงานของจอร์จนั้นมีแต่ของเล่นซึ่งจอร์จนั้นก็เล่าว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยสบายสุดๆวันๆเนี่ยแค่เล่นของเล่นพวกนี้และคิดว่าจะปรับปรุงตรงไหนดีแถมเงินเดือนเนี่ยก็เยอะสุดๆเรียกว่าใช้ความเป็นเด็กจนคุ้มไปเลย หลายวันต่อมาคณะทำงานนั้นก็มานั่งประชุมแต่จอร์จนั้นก็เอาแต่เล่นของเล่นส่วนพอที่กำลัง present งานเนี่ยก็ถูกจอร์จยกมือค้านอย่างไวบอกว่าเด็กเนี่ยคงไม่ได้ชอบตึกแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์คงอยากจะเห็นตึกแปลงร่างเป็นแมลงหรือสัตว์ประหลาดมากกว่าพอที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจแต่คณะกรรมการคนอื่นๆเนี่ยกลับเห็นด้วยกับจอร์จทุกคน จากนั้นตั้งแต่จอร์จได้ตำแหน่งใหม่เขานั้นก็ตัดสินใจเช่าอพาร์ตเมนต์และ renovate ที่นี่ให้เหมือนกับร้านของเล่นจนเพื่อนที่เห็นเนี่ยก็ชอบที่นี่สุดๆแล้ววันไหนที่เขาว่างเนี่ยเขาก็จะเอาเงินที่ได้จากการทำงานพาเพื่อนรักของเขาเนี่ยไปเที่ยวก่อนจะเขียนจดหมายถึงแม่ฝากให้บิลลี่เนี่ยไปหย่อนไว้ที่หน้าบ้านของเขา ตัดมาในวันงานเลี้ยงของบริษัทซูซานเห็นจอร์จยืนหงอยอยู่คนเดียวเธอนั้นก็เดินเข้าไปทักและชวนเขาเนี่ยกินไข่ปลาคาเวียร์แต่จอร์จที่กินไม่เป็นนั้นก็แทบอ้วกซึ่งซูซานนั้นก็บ่นให้เขาฟังว่าเธอน่ะเบื่อที่งานเลี้ยงนี้เนี่ยทุกคนเอาแต่พูดถึงเรื่องงานและเธอที่ไม่อยากอยู่ที่นี่เนี่ยก็เลยพาเขาไปนั่งรถเล่นส่วนจอร์จที่เพิ่งเคยนั่งรถหรูเนี่ยเขานั้นก็แงะไปทั่วแถมไปเห็นว่าทางนี้เนี่ยผ่านอพาร์ตเมนต์เขาเขาเนี่ยเลยชวนเธอแวะไปดูของเล่นที่ห้องของเขาซูซานที่รู้สึกเขินนั้นก็ทำตัวไม่ถูกกลัวว่าเขาเนี่ยจะทำเกินเลยแต่ที่ไหนได้เขานั้นก็ชวนเธอมาเล่นของเล่นจริงๆจนเธอนั้นก็เล่นกับเขายังกับเด็กน้อยแถมคืนนั้นซูซานนั้นก็เลือกที่จะค้างที่นี่ซึ่งจอร์จที่ออกมาเห็นเธอเขานั้นก็ไม่ได้คิดอะไรยื่นแหวนฝันดีให้เธอใส่ก่อนนอนจนเธอที่เห็นเขาเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นมาทันที หลายวันต่อมาพอได้เห็นว่าซูซานนั้นสนิทกับจอร์จเขานั้นก็มีแผนการชวนให้จอร์จเนี่ยไปเล่นกีฬาแต่พอได้จังหวะเขานั้นก็เล่นแรงจนจอร์จเนี่ยได้แผลซูซานที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยเลยรีบเข้ามาทำแผลให้เขาและบอกว่าพอลเนี่ยไม่ชอบให้ใครเด่นกว่ามองว่าทุกคนเป็นศัตรูฟังอย่างนั้นเนี่ยจอร์จก็เลยถามว่าทำไมเธอเนี่ยถึงต่างจากเขาเพราะเขานั้นสัมผัสได้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนดีที่สุดซึ่งซูซานที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยหอมแก้มเขาไปหนึ่งฟอด จากนั้นซูซานที่ทนความขี้หึงของพอไม่ไหวเธอนั้นเลยตัดสินใจขอเลิกกับเขาและบอกก่อนจะไปว่าจอร์จเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาทุกอย่างมาที่บิลลี่เขาที่จำวันเกิดจอร์จได้เนี่ยก็เซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนแต่ว่าจอร์จที่มีนั้นเนี่ยก็ไม่ทันได้อยู่ฉลองกับเพื่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีเดทกับซูซานนั่นเองซึ่งทั้งสองนั้นก็มาเดทกันที่สวนสนุกเขาที่พาเธอมาเล่นเหมือนเด็กๆนั้นก็ happy โดยที่ไม่สังเกตเลยว่าที่นี่เนี่ยมันมีตู้ขอพรอยู่และตั้งแต่นั้นมาจอร์จกับซูซานนั้นก็กลายเป็นแฟนกันซึ่งเขาที่มีความรักเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่จริงๆจนมาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาให้บิลลี่เหมือนเดิม และหลายวันต่อมาบิลลี่นั้นก็ได้รับจดหมายรายชื่อคาราวานสวนสนุกทั้งหมดเขาที่ดีใจนั้นก็รีบโทรไปบอกเพื่อนแต่ว่าจอร์จนั้นก็ไม่รับสายเพราะมัวแต่จู๋จีกับแฟนและจอร์จที่กลายเป็นผู้ใหญ่บ้างงานเนี่ยก็เอาแต่คิดโปรเจกต์จนทำให้ซูซานนั้นน้อยใจหาว่าเขาไม่รักเธอซึ่งจอร์จที่ไม่รู้ว่าผู้หญิงงอนใส่เนี่ยก็ตลกใส่เธอซะงั้น หลายวันต่อมาบิลลี่ที่ติดต่อเพื่อนไม่ได้เนี่ยก็เลยมาหาเขาที่ออฟฟิศและเอาข้อมูลคาราวานสวนสนุกให้กับเขาแต่จอร์จที่ไม่ว่างนั้นก็ไม่สนใจที่บิลลี่พูดจนบิลลี่ที่โกรธนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่จริงๆและก็ต่อว่าก่อนจะไปว่าเพื่อนรักคนเดิมของเขาเนี่ยหายไปไหน ในคืนนั้นบิลลี่ที่ยังโกรธนั้นก็จะเก็บของของจอร์จไปทิ้งแต่อยู่ๆเขานั้นก็ได้ยินเสียงวอของจอร์จเลยรีบเปิดหน้าต่างไปดูและเห็นว่าแม่ของจอร์จเนี่ยกำลังนั่งเศร้าอยู่เขาเนี่ยเลยวอไปทักทายและบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาเชื่อว่าจอร์จเนี่ยจะต้องกลับมา มาที่จอร์จเขานั้นก็เริ่มสับสนก็เลยแอบมาแถวบ้านและได้เห็นเด็กๆเนี่ยกำลังเล่นกันมันเลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มคิดถึงความสนุกวัยเด็กของเขาอีกครั้งจนเขานั้นก็ตัดสินใจไปบอกกับซูซานว่าที่จริงแล้วเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กสิบสามที่ได้รับพรจากตู้ของเล่นจนกลายเป็นผู้ใหญ่วัยสามสิบซูซานที่ฟังอย่างนั้นก็ไม่เชื่อหาว่าเขาเนี่ยอยากเลิกกับเธอและเธอที่ไม่ต้องการฟังเนี่ยก็เลือกที่จะเดินหนีเข้าไป เช้าวันต่อมาซูซานนั้นก็คอยสังเกตว่าบางครั้งจอร์จเนี่ยก็เหมือนเด็กจริงๆแถมวันนี้เธอเนี่ยก็ได้เห็นบิลลี่เข้าไปที่ห้องทำงานของจอร์จเพราะบิลลี่นั้นเอาที่อยู่ตู้ขอพรมาให้เพื่อนและบอกว่าเขาเนี่ยจะกลับไปรอจอร์จที่บ้าน หลังจากได้ที่อยู่มาจอร์จนั้นก็เลือกที่จะไป present งานแต่พอเขาเนี่ยกำลัง present เกี่ยวกับเด็กๆเขานั้นก็ชะงักไปก่อนจะตัดสินใจเดินออกจากห้องประชุมซูซานที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รีบเดินตามเข้าไปจากนั้นจอร์จก็ให้แท็กซี่เนี่ยไปตามที่อยู่ที่บิลลี่เนี่ยให้มาซึ่งบิลลี่ที่หันไปเห็นนั้นก็ดีใจแต่ซูซานที่ตามออกมาเจอเนี่ยก็รีบมาถามบิลลี่ว่าจอร์จนั้นไปที่ไหน มาที่จอร์จเขานั้นก็ได้เจอกับตู้ขอพรอีกครั้งแต่เขานั้นก็เลือกที่จะถอดปลั๊กและทุบให้ตู้มันติดซึ่งมันเนี่ยก็กลับติดขึ้นมาจริงๆและเขานั้นก็ไม่ลังเลหยอดเหรียญและขอพรให้เขาเนี่ยกลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมจนเหรียญนั้นมันก็หล่นเข้าปากพ่อมดไปซึ่งซูซานที่ตามมาเธอนั้นก็มาไม่ทันเพราะตู้มันรับคำอธิษฐานของเขาไปเรียบร้อยแล้วและเธอที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงซึ่งเขาที่เห็นเธอเศร้านั้นก็รีบขอโทษเธอและบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุผลเป็นล้านที่เขาเนี่ยอยากจะกลับบ้านแต่เหตุผลเดียวที่เขาอยากอยู่ต่อที่นี่คือเธอซูซานที่เข้าใจนั้นก็กอดเขาและบอกว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นเด็กมาก่อน จากนั้นเธอนั้นก็มาส่งเขาที่บ้านแต่พอถึงเวลาจะจากกันจริงๆเธอนั้นก็เริ่มเศร้าและบอกว่าเธอเนี่ยจะคิดถึงเขาตลอดไปส่วนจอร์จนั้นก็ให้สัญญาว่าเขาเนี่ยจะไม่ลืมเธอเด็ดขาดซึ่งพอจอร์จเนี่ยเดินลงจากรถไปเธอนั้นก็เห็นว่าเขาเนี่ยกลายเป็นเด็กที่ยืนส่งยิ้มให้กับเธออยู่และจอร์จที่ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าบ้านไปหาครอบครัวด้วยความคิดถึงและได้กลับมาเป็นเพื่อนรักกับบิลลี่เหมือนเดิมและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ เป็นไงกันบ้างครับคนเราเนี่ยก็แปลกตอนเป็นเด็กเนี่ยอยากเป็นผู้ใหญ่แต่พอโตไปเนี่ยก็อยากกลับมาเป็นเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำตัวให้มีความสุขในทุกช่วงวัยของชีวิตก็พอและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสาม ดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยอย่าลืมกดกลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ